มาแต่เอาปลาขอนพี่น้อง อืมปลาขอนน้อยหนึ่ง ได้กระปูแน่
หอยน้ำ
นี่ กระปู ได้บักหอยเซอรี่น้ำโอ้เซอรี่เอาจัดใส่หม้อหนึ่งละ พี่น้องเฮาหอยเซอรี่
หลายเติบ
ต้มหอย ต้มหอยกินกับตำบักฮวงพี่น้องเฮามื้อนี้เมนู เมนูเด็ด กำลังดังไฟมนต์แคนกำลังดังไฟข้างหม้อ ดังไฟข้างหม้อต้มหอย หอยเชอรี่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อ มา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  แซ่บๆน้ำกันจวดๆเลยตอนเที่ยง หัวกระปูหัวกระปู หัวกระปูพี่น้องเฮาตากล้องเอาไว้ใกล้ๆนี่ เอาใส่หม้อนี่ใกล้ๆให้ตากล้อง หัวกระปูหน้าหัวกระปูหน้าโอ้ยปูย่ำนี่แซ่บได้พี่น้องเฮามันได้ หัวกระปูหน้าเด้อย่ำนี่แซ่บแซ่บกระปูนั่นแซ่บบ่บอกใครเด้อกระปูหน้ากระปูหน้าโอ้ยบอกผิดบอกถูกเนาะ อ่าจักหน่อยพี่น้องจักหน่อยได้กิน มื้อนี้มนต์แคนเป็นเซฟ ฝานบักฮุงพี่น้องขูดบักฮุง ขูดบักฮุงตำเพน นี่ ตอนนี้กำลังขูดอยู่ มนต์แคนเป็นเซฟ ตำบักฮุงกินกับต้มหอยเซอร์ดิพี่น้องเฮา บู๊ยเป็นตาแสบเลย จักหน่อยพอกันพี่น้องเฮา อ้าวเอาบักฮุงใส่ มนต์แคนดาวเห็ดโอ้มีหอยเซอร์ดินำ จะเอาหอยเซอรี่ตำใส่ได้นี่พี่น้องเฮา นี่ ใส่หอยเซอรี่ นี่ บ่แตกดอกนี่เอามักนาวใส่ ปลาแดกแตกแดกแป้งนัวใส่บ่ได้เนาะ นี่ มนต์แคนพี่น้องมนต์แคนเป็นเซฟ มนต์แคนเป็นเซฟมนต์แคนเป็นเซฟ มนต์แคนเป็นคนตำบักฮุงพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันจวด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  จวดจวดเด้อ จวดกัน โอ้นั่งแบบงามๆเลย <laughs> มนต์แคนนั่งแบบงามๆเลย มาเด้อพี่น้องเฮากินตำบักฮุงน้ำกันกับมนต์แคน ตำบักฮุงใส่หอยเซอรี่ โอ้ เป็นตาแสบอีดีพี่น้องเฮา ซีมซีมซีมหมอสิพ่อซีมนะบ่ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง ซีมให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้เป็นจังได๋ล่ะ แซ่บแล้วบ่ โอ้ ใส่แป้งนัวบ่ มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยใส่หลายก็แซ่บหลายแป้งนัว หรือว่าหรือว่าผงชูรสโอ้ยเชื่อแต่ว่าบ่ถูกเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเฮา ตำบักหุ่งตำบักหุ่งจากมนต์แคน เออมาเด้อ อ่าสำเร็จแต่พี่น้องเฮาสำเร็จแล้ว เทรวดจับเทรวด โอ้สำเร็จแต่พี่น้องเฮา โอ้ย มึงแน่มึงแน่พี่น้องมึงแน่เป็นตาแซ่บ ตำแบบบ้านนาด้วย บ่มีเครื่องใส่หลายอย่าง ตำแบบบ้านนาเด้อพี่น้องเฮา มาเด้อพี่น้องเฮามาจวดจวดนำกัน